สวัสดีครับพบกับช่างซอกแซกใน อี พี ที่สอง เรื่องการสกัดทองจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้ไปเจอกล้องวงจรปิดเก่า ตกรุ่นไปแล้วนะครับรุ่นนี้ รื้อกันเลยครับ ตรงนี้เป็นแผง แอล อี ดี แอล อี ดี อินฟราเรดนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ได้สำหรับช่างหรือว่า แต่ไม่มีราคาสำหรับในการรีไซเคิลนะครับ ตัวโครงนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ถ้ามีเยอะๆก็ ไปขายเป็นราคาอลูมิเนียมได้ แต่เราต้องการก็คือ ไอ ซี ที่อยู่บนบอร์ดแล้วก็ ชิป ตัวรับสัญญาณภาพหรือว่าเป็น ซี ซี ดี ชิปนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของ Sony นะครับชิป ก็ถอดเลนส์ออกก่อน เห็นชิปไหมครับ เดี๋ยวเราจะทำการ แกะโครงที่อยู่ข้างนอกออกให้หมด นี่ครับ ตัวนี้เป็นมิเนียมนะครับ มีเยอะๆก็แยกให้ดี นี่เป็น ไอ ซี ที่เรา สามารถสกัดได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่หลังการสกัดจาก ไอ ซี นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว รับสัญญาณภาพ ซี ซี ดี นะครับ ก็ตัดออกเลยครับ ก็เก็บสะสมไว้เยอะๆก่อนนะครับ หรือว่าเอาไปรวมกับอุปกรณ์อื่น ถึงจะทำ ในแต่ละครั้งนะครับ ถึงจะคุ้มกัน